TIGER CashBox เป็นระบบบริหารจัดการเงินในองค์กรที่จะทำให้บริหารเงินได้โปร่งใสตรวจสอบได้เจ้าของกิจการเนี่ยก็จะมีเวลาส่วนตัวมากขึ้น ผมจบวิศวะคอมพิวเตอร์ เคยทำงานเป็นที่ปรึกษาวางระบบคอมพิวเตอร์ แต่ก็มีเหตุที่ต้องกลับไปดำเนินธุรกิจที่ต่างจังหวัดที่อุบล ลักษณะของครอบครัวคนจีนแบบโบราณถูกปลูกฝังว่าเวลาทำบัญชีเนี่ยเราอาจจะต้องมาลงมือเองมานับเงินเอง พอมาเรามาบริหารธุรกิจเราก็เริ่มแบบมีการสเกลละกลายเป็นว่าเวลาของเราเนี่ยมันหายไป จะต้องอยู่ที่บ้านคอยทำบัญชีรับเงินกับน้อง ก็เลยเป็นที่มาของการที่อยากจะคิดระบบสักตัวหนึ่งขึ้นมา ที่มาคอยนับเงินแทนเรา ให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยมีเวลาให้กัน ก็เลยเป็นที่มาของตัวตู้เก็บเงินอัจฉริยะ TIGER CashBox เสือนอนกินนี่แหละครับ ตัวตู้ TIGER CashBox นี้นะฮะจะถูกออกแบบเอามาแทนตู้เซฟแบบโบราณ เราไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเอาเงินเข้าจริงหรือเปล่า เอาเข้าตอนกี่โมง หรือผู้จัดการมาเปิดตู้เอาเงินเนี่ยเอาออกไปตอนกี่โมง อันนี้เราไม่รู้เลย ตู้นี้ก็จะมาแทนที่ตู้เซฟแบบโบราณ เวลาน้องมาฝากเงินก็จะรู้เลยว่าน้องคนไหนเอาเงินมาฝาก ยอดเงินเท่าไหร่ตอนกี่โมง และได้สลิปเป็นหลักฐานด้วยเหมือนน้องไปธนาคารเลย ส่วนเจ้าของร้านผมก็มีแอปนะครับเป็นแอปบนมือถือเนี่ยเหมือนแอปธนาคารเพื่อแจ้งว่าใครเอาเงินเข้าบ้างตอนกี่โมง และยังสามารถเข้าคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะฮะเพื่อดึงรายงานเป็น Excel ทำรายงานเข้าสู่ระบบอื่นได้ด้วย แบบที่2เนี่ยยังแทนพนักงานบัญชีได้ด้วย อย่างธุรกิจที่เป็นรถวิ่งอะฮะไม่ว่าจะเป็นรถน้ำแข็ง รถแฟ้นปูน รถส่งสินค้า เวลาเอาของไปขายพวกเขาก็จะได้เงินกลับมาเข้าที่ออฟฟิศนะฮะแทนที่จะต้องให้พนักงานบัญชีเนี่ยอยู่รอคอยได้เงินกับคนส่งของเหล่านี้นะครับก็ให้คนส่งของเนี่ยสามารถฝากเงินเข้าตู้ได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแทนเจ้าของร้าน อย่างในเคสนี้เนี่ยก็คือผมมีเพื่อนที่ทำปั๊มน้ำมันเปิดที่อยุธยา ตัวเขาอยู่ที่กรุงเทพอย่างนี้เนาะเขาต้องขับรถทุกวันวันละร้อยกว่าโลเนี่ยเพื่อไปเอาเงิน แต่ถ้ามีตู้นี้น้องก็สามารถเอาฝากที่ตู้ได้เลย เจ้าของร้านก็สามารถใช้มือถือเนี่ยในการตรวจสอบการทำงานของน้องได้เลย พันปีนี้นะครับผมต้องการออกอีก2 line product นะครับ product แรกนะครับก็คือจะเป็นตู้ที่เป็นระบบเป็น POS เลยนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยทำการเลือกสินค้า แล้วก็มาชำระทั้งเงินสดแล้วก็ cashless ที่ตู้ได้เลย แล้วก็มีอีก line product หนึ่งนะครับที่เป็นตู้ที่สำหรับการจ่ายเงินโดยเฉพาะ อย่างเช่นธุรกิจรับซื้อของเก่าอย่างเงี้ยครับก็สามารถเอาสินค้ามาขายและกดเงินจากตู้ได้เลย ผมก็ต้องการเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการเงินให้กับผู้ประกอบการ SME ในเมืองไทย ในราคาที่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยแตะถึงให้ครบทั้ง Ecosystem เลย